โฟกัส want จึ๊กจึ๊กชาลี
สำออย
จิ๊ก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 
โฟกัสโฟกัสไม่ชาลีเจ็บ
อ๋อ
สำออย I want you die.
นี่ พวกที่แบบรักจนหลงเกินดูไว้หลังกล้องผมโหดยิ่งกว่านี้กันเยอะเออไม่อยากจะเหลา โฟกัส
I love you.
And I want you die.
I love you, but I want you die.
เอ อ If Charlie die หรือกามิน die นะ เออ
สนุกสนุก
สนุกสนุก
No no funny จริง ไอ้กูพูดจริงด้วยเออ
No funny.
เคยดูไอ้เรื่องนี้ป่ะไอ้ Mr. Mrs. อะไรที่นั่งจ้องหน้าเออ
อ่า
ชีวิตจริงผมนั่งจ้องกันอย่างนั้นอ่ะว่าแบบมันคิดอะไรอยู่อะ every day อ่ะ you and me อ่ะ แบบเออแบบจริง ๆ อ่ะ แบบว่า see eye contact and thinking
What you thinking?
เข้าใจ I'm เข้าใจ
เออ
ทุกวันผมจะนั่งจ้องอย่างเงี้ยป่ะ
ทุกคนเข้าใจ
Hey, how about แบบ
I want kill you.
I
I want die.
เออ เอ อ
I want you die.
พวกคุณไม่รู้กันซะแล้วอะผม
How can die?
แล้วผมนั่งจ้องกันแบบไม่มีแสดงอาการอะไรทั้งสิ้นนะครับ จ้องตาเฉยแล้วก็คิดว่าแบบ
ทุกคน กามิน
ในหัวไอ้แบบว่าแบบ we talk แบบ hey, you need to know what Charlie thinking about in head and ผมก็คิดในหัวว่าคิดอะไรผมนั่งจ้องอย่างนั้นคือว่า คิดอะไรวะแล้วก็
อืมเออ
I want you die
I want you die. How can die?
เออเออ
You don't die. I don't die because I'm ช็อกดี
เอ อ อ่า
And talk about every day, every day กินทุกคน
ผมไม่คิดเลยผมก็ฝึกหลบของผมจริงอ่ะเออ